สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะเมีย ในช่วงเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ยมันมีพลังงาน ในด้านลบนะที่เป็นไพ่กลับหัวหลายใบเลย อันนี้มันก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณในเรื่องความรักคู่ครอง หรือในเรื่องการงานเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียไปด้วยนะเพราะว่าพลังงานของไพ่10ไม้เท้านะแล้วก็ไพ่5ไม้เท้าการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย คุณไม่ได้รับความร่วมมือเห็นใจนะเจ้าของเจ้านายที่เป็นตัวแทนของไพ่คิงถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัวไพ่คิงถือไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัวอันนี้บอกให้เราได้รู้เลยว่า คุณอยู่กับ เจ้าของเจ้านายนะที่ ไม่มีความเป็นธรรมใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรใช้ความได้เปรียบของเขาเนี่ยเอาเปรียบในความจริงใจของลูกน้องลูกจ้างคนในปกครองนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นแล้ว เหมือนกับว่าคุณก็พยายามที่จะประคับประคอง พยายามที่จะ หาวิธีเอาตัวรอดอะเนาะด้วยการสร้างภาพนะทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคคุณรับได้นะคุณต้องซ่อนความรู้สึก เพื่ออะไรเพื่อให้คุณเนี่ยได้อยู่ในที่ทำงานแห่งนี้เพราะเอาจริงๆแล้ว คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะไปเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใดๆนะนอกจาก คุณจะต้อง ซ่อนความรู้สึกพยายามควบคุมสถานการณ์ไปตามน้ำไม่ให้เขารู้ว่าคุณเนี่ย คิดอะไรกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นั่นก็คือพลังงานของไพ่สองถ้วย แล้วก็ไพ่ คิงถือถ้วยนะบวกกับพลังงานของไพ่ The Temperance นะ ทีนี้ก็อันเนี้ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องทนน่ะ แต่ใน ความเป็นจริงแล้ว นะถ้าเกิดว่า พลังงานของไพ่ The Empress ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย ปรากฏขึ้นมาก็บอกให้เราได้รู้ว่า หัวหน้าเจ้านายเพื่อนร่วมงานนะหรือไม่งั้นลูกค้าใครก็ได้อะที่คุณจะต้องทำงานอยู่ตรงนี้แล้วคุณจะต้องทนอารมณ์ทน pressure ทนความกดดันอะไรต่างๆแล้วบางทีเพื่อนร่วมงานนี่ก็เป็นประเภทแบ่งแยก แล้วก็เอาเปรียบเราอีกนะบางทีเห็นเราเป็นคนใหม่แล้วบางคนเนี่ยใบทำงานก็ไม่มีสมมุตินะอันเนี้ย ก็ยิ่งง่ายเลยที่ทำให้ เจ้าของเจ้านายคนที่มีอำนาจเนี่ยกดขี่ข่มเหงเรา แล้วมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องอดทนอยู่ตรงนี้แหละ ทั้งที่คุณรู้ตัวคุณเองดีนะ แต่ไพ่ก็ confirm ให้คุณได้รู้ว่าคุณก็ยังต้องทนอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของคุณต่อไปเนาะก็ต้องนึกถึงความสุขของคนส่วนรวมนะความมั่นคงในอนาคต แต่จริงๆแล้ว มันเป็นสถานการณ์ที่แบบว่า ใจร้ายอ่ะบางทีเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าคุณก็คือเจ้านาย เป็นประเภท <laughs> ใจดำอะไรประมาณนี้นะแต่คุณก็ต้องอยู่ให้ได้อ่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่หน้าไพ่บอกให้เราได้รู้ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ร่วมงาน หรือว่าไม่ได้เข้ามาทำงานในที่แห่งนี้นะก็เป็นสถานการณ์ที่คุณควรที่จะหยุดเอาไว้ก่อนนะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีทางออกมีทางเลือกมีทางไป อันเนี้ย สถานการณ์เนี้ย คุณก็ควรที่จะ ตัดสินใจเนาะหรือไม่เช่นนั้นก็ พยายาม ทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองเนี่ยมีทางออกมีโอกาสมีทางเลือกมากขึ้น เช่นการที่คุณอาจจะออกไปหางานเสริมทำนะก่อนที่คุณคิดที่จะตัดสินใจออกจากงานตรงเนี้ยเพราะผู้จัดมองเห็นแหละว่ามันเป็น ที่ทำงานที่มันไม่เป็นมิตรอะกฎระเบียบเอ่ยแล้วก็ การปฏิบัติกับลูกน้องคนในปกครองเนี่ย เจ้านายเนี่ยแบบว่าใจดำมากเลยหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้อันเนี้ยนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่ confirm ให้คุณได้รู้ว่า คุณจะไม่ได้รับความเท่าเทียมในที่ทำงานแห่งนี้ ไม่ได้รับความเมตตาหรือว่าเห็นคุณค่าอะไรด้วย แล้วถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคุณยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทั้งที่คุณก็รู้ว่าคนคนนี้ ไม่มีอนาคตหรือว่า คุณจะไปคาดหวังพึ่งพาอะไรไม่ได้แล้วแถมไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณอยู่ตรงเนี้ยนะ คนรักคู่ครองของคุณน่ะดึงใครเข้ามาเป็นคู่แข่งในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย แล้วไหนคุณยังจะต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องสถานะของตัวคุณเอง แล้ว ป้องกันไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาแย่งตำแหน่งหน้าที่ของคุณ ซึ่งคุณเนี่ยถ้าเป็นตัวแทนของไพ่The Empress ที่เป็นไพ่กลับหัวคุณอาจจะมีลูกเต้ากับเขาแล้วนะ มีพยานรักร่วมกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยยังอยากที่จะแบบว่าปกป้อง ความสัมพันธ์ของคุณถึงแม้ว่าเขาปฏิบัติกับคุณอย่างใจร้ายอ่ะเพราะมันเป็น ตัวแทนของไพ่คิงถือดาบคิงถือไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่ อัศวินถือถ้วยเนี่ย คนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณก็จริงอะแต่เขาอะดึงคนนู้นคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์เองนะเขาเป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็ยังเป็นประเภท รักเผื่อเลือกอะ คุณก็จะไปโทษคนอื่นไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณเลือกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เองเพราะคนคนนี้เขาจะทำดีกับคุณแรกๆอะนะเพื่อให้คุณเนี่ยหลงไหลคอยตามนะอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาแต่จริงๆอะมันก็เหนื่อยนะ ที่จะต้องต่อสู้แล้วถ้าเกิดคุณลองคิดดูว่า ถ้าเกิดว่าเขาเป็น คนรักคู่ครองที่ดีอะนะเขาก็จะไม่เอาปัญหาอันนี้มาให้คุณอะแต่ตอนเนี้ยไหนคุณจะต้องแบกรับภาระคนเดียวนะเลี้ยงลูกเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่าไม่ใส่ใจรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาอย่างเงี้ย แล้วเขาเห็นว่าอุ้ยคนนู้นคนนี้แย่งกันนะตบตีกันแย่งกัน กับเขาเนี่ย เขาก็ยิ่งเหลิงเขาก็ยิ่งได้ใจฉะนั้น ในเหตุการณ์เนี้ยสถานการณ์มันก็จะไม่ดีขึ้นหรอก ต่อให้คุณกำจัดคนนี้ออกไปเอาเดี๋ยวคนใหม่ก็เข้ามาอีกนะอันนี้ถ้าเป็นพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วดูโดยรวมแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์อันนี้มันจะไม่มั่นคง นะดูแล้วมันมองไม่เห็นเหรียญไม่ได้รับการช่วยเหลือรับผิดชอบอะไรเลยนะแต่คุณก็ยังอยากที่จะรักษาคนคนนี้เอาไว้นะคุณก็ยังแบบตัดใจไม่ได้นะยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ก็ แล้วแต่การตัดสินใจของคุณเลยนะแต่บางคนเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ของคนที่เจ้าชู้นะเป็นประเภทรักเผื่อเลือกบางทีมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ยังจะ ไป คบคนนู้นคนนี้แอบไปมีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นความสุขเป็นความตื่นเต้นของเขาแล้วเป็นความเคยชินของเขาไปแล้วคุณก็ต้องทำใจนะถ้าคุณยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้คนคนนี้เขาไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแล้วเขาก็ไม่เคยให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณด้วย มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณอะว่าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้เอง บางคนก็ ตัดสินใจตัดจบไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะมันเหนื่อยไง การที่คุณมีคนรักคู่ครองแต่เขาเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปใส่ใจกับไอ้เรื่องไร้สาระไปบริหารเสน่ห์ไปหว่านเสน่ห์อะไรแบบเนี้ยนะ เอาการที่เขาเอาเวลาที่มีค่าของเขาเนี่ยไปใช้กับเรื่องอื่นแล้วคุณลองคิดดูว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยนะ คุณอยู่แบบไหนก็เหมือนกับไพ่ The Empress ที่เป็นไพ่กลับหัวนี่แหละถูกทอดทิ้ง เนี่ยอันเนี้ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่อย่างบางคนเนี่ยถ้าเขาทนไม่ไหวเขาก็ถือว่าเขาอยู่กับใครบางคนที่ใจดำนะไม่รับผิดชอบในหน้าที่ไม่เห็นคุณค่าในกันและกัน แต่ส่วนคนบางคนเนี่ยถ้ายังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าคุณก็ต้องต่อสู้นั่นแหละนะกับไอ้คนที่จะ เข้ามายุ่งเกี่ยวกับแฟนคุณอะไรอย่างเงี้ยเอาก็ดูแล้วกันว่าคุณเหนื่อยไหมนะ <laughs> แล้วเหรียญเหลินอะไรก็มองไม่เห็นเลยไม่ได้รับการดูแล take care เอาก็แล้วแต่คุณนะเพราะว่าตัวตนของเขาเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละความรักความดีความอดทนของคุณน่ะคุณไปเปลี่ยนเขาไม่ได้นอกจากคุณจะต้องเปลี่ยนตัวคุณเองถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะผู้จัดก็ขอให้คุณน่ะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ